สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำเครื่องรางที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นปลัดขิกศิวลึงค์นะคะ รูปหอยสังนะคะ เป็นงานไม้แกะนะคะ จริงๆชุดนี้ได้มาอยู่สองชิ้นนะคะ แต่ว่าอีกชิ้นหนึ่งนี่ติดจองจากลูกค้าประจำนะคะ ตอนนี้ติดจองอยู่ก็เลย ทำคลิป เอ่อ ทำ ทำหนึ่งชิ้นไปก่อนนะคะ อันนี้เป็นงานไม้แกะมือนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดอิ่มจะแจ้งไว้ที่ชื่อคลิปแล้วก็ใต้คลิปนะคะ สภาพโดยรวมนะคะ เป็นเครื่องรางที่สวยสมบูรณ์เลยนะคะ ความสูงนะคะก็สูงกว่าเหรียญสิบบาทไปเพียงเล็กน้อยค่ะ ปกติปลัดขิกนะคะจะใช้ในความเชื่อเรื่องของโชคลาภและการค้าขายนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการค้าขายหรือเกี่ยวกับการเป็นเซลล์ เป็นการตลาด เป็นการเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับเรื่องการค้าขายเนี่ยเหมาะกับการใช้และพกพาปลัดขิกทุกรูปแบบทุกชนิดอยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับในองค์นี้ก็จะมีความสวยแปลกก็คือเอ่อเขามีการออกแบบดีไซน์มาเป็นปลัดขิกซึ่งก็เป็นรูปศิวลึงก็อย่างจะเห็นนะคะ ก็เป็นเหมือนปลัดขิกศิวลึงค์นะคะ ปกติแต่ว่างอโค้งให้เป็นเหมือนหอยสังด้วยนะคะ เนื่องจากว่านะคะออกจากวัดป่านะคะ วัดป่าสัง สังอะไรสักอย่างเดี๋ยวอิ่มจะพอดีว่าอิ่มลืมชื่อนะคะ ต้องขออภัยตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวอิ่มจะขึ้นข้อมูลให้อีกทีนะคะ อันนี้จะเป็นงานไม้นะคะ ไม้แกะมือมีสภาพเบาพกพาง่ายนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป แจ้งราคา ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรศัพท์และ เฟซบุ๊ก พระเครื่อง สามารถทัก Messenger ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ